กถาวัตถุข้อที่สองคือ สันตุฏฐิกถาว่าด้วยความสันโดษ สันโดษก็คือความยินดีด้วยของของตนคือด้วยของที่ตนได้มาชื่อว่าสันโดษ มีอะไรก็ยินดีในสิ่งนั้นแหละเรียกว่าสันโดษ อีกอย่างหนึ่งละความปรารถนาปัจจัยที่ไม่สม่ำเสมอหมายความว่าได้ปัจจัยมาโดยทุศีลนะไม่ต้องการ ยินดีในปัจจัยที่สม่ำเสมอที่ถูกต้องชื่อว่าสันตุฏฐิ อีกอย่างหนึ่งความยินดีด้วยของที่มีอยู่ปรากฏอยู่ก็ยินดีเฉพาะของที่มีอยู่ชื่อว่าสันโดษ ดังคำที่ท่านกล่าวไว้ว่า ผู้ไม่เศร้าโศกถึงปัจจัยในอดีตไม่บ่นถึงปัจจัยที่เป็นอนาคตยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยปัจจัยในปัจจุบันเรียกว่าเป็นผู้สันโดษ คือพวกสันโดษไม่ใช่โอ้ยอดีตเราเคยมีอย่างนั้นอย่างนั้นแต่ตอนนี้มันไม่ใช่แล้วใช่ไหม อนาคตหวังว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเบื่อรังเกียจในปัจจัยปัจจุบัน พวกนี้แหละเรียกว่าผู้ไม่สันโดษส่วนผู้สันโดษก็ อดีตมันหมดไปแล้วปัจจัยในอดีตมันก็หมดไปแล้วปัจจัยในอนาคตก็ยังไม่มาถึงอัตภาพในปัจจุบันนี้ก็ดำรงด้วยปัจจัยตามที่มีอยู่ในปัจจุบันชื่อว่าสันโดษอันนี้หมายความว่าใช้กับปัจจัยสี่ คำว่ามักน้อยสันโดษเนี่ยอย่างโดยเฉพาะสันโดษเนี่ยเขาใช้กับมหาภูตรูปสี่นะ คือมหาภูตรูปสี่เนี่ยควรจะมักน้อยและ สันโดษ ไม่ได้ใช้กับกุศลธรรมพระพุทธเจ้าไม่เคยสอนให้สันโดษในกุศล แต่ให้สันโดษใน มหาภูตรูปเพราะปัจจัยสี่เป็นชื่อของ มหาภูตรูปคือดินน้ำไฟลมดินน้ำไฟลมเนี่ยมีแต่น้อยดี หมายความว่าไอ้มีแต่น้อยหรือมีมากมีน้อยเนี่ยเอาว่าความต้องการเนี่ยให้รู้จักเต็มให้รู้จักพอ เมื่อพอมักน้อยสันโดษในปัจจัยสี่แล้วจะได้เอาเวลาที่เหลือไปเจริญกุศล อีกอย่างหนึ่งความยินดีด้วยปัจจัยความยินดีด้วยปัจจัยโดยวิธีที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตแล้ว ด้วยญายธรรมโดยชอบชื่อว่าสันตุฏฐิ โดยอาจได้แก่สันโดษในปัจจัยตามมีตามได้ เกี่ยวกับเรื่องสันโดษสันโดษมี12อย่างคือปัจจัย4สันโดษ3อย่างในปัจจัย4ก็เลยเป็น สันโดษ12จีวรเครื่องนุ่งห่มนะอาหารที่อยู่อาศัยยารักษาโรค4อย่างไงปัจจัยมี4ประการ ปัจจัย4คูณยถาลาภสันโดษยถาพละสันโดษยถาสารุปะสันโดษปัจจัย4คูณ3เท่ากับ12ข้อหนึ่งนะยถาลาภะ2ยถาพละ3ยถาสารุปะ เอาใหม่นะเริ่มอธิบายเลยย่อหน้าว่า สันโดษเหล่านั้นมีอธิบายดังต่อไปนี้ว่าภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ได้จีวรตามมีตามได้ ได้จีวรดีก็ตามได้จีวรไม่ดีก็ตาม เธอยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยจีวรนั่นแหละไม่ปรารถนาจีวรอื่นถึงจะได้เพิ่มอีกก็ไม่รับอาการของภิกษุนั้นชื่อว่ายะถาลาภสันโดษในจีวร เอาเฉพาะเท่าที่ได้ได้พอใช้แล้วก็เลิกไม่เอาอีกละให้อีกก็ไม่เอา อันนี้เรียกว่ายะถาลาภะลาภตัวนั้นแปลว่าได้เอาตามที่ได้ได้เท่าไหร่ก็พอแล้ว แต่ครั้นเธอทุลพลทุพพลภาพหมายความว่าหมดเรี่ยวหมดแรงหมดกำลังหรือไม่สบายถูกความเจ็บไข้หรือถูกความชราครอบงำเธอห่มจีวรหนักย่อมลำบาก เธอเปลี่ยนจีวรหนักกับภิกษุผู้ชอบพอกันแล้วยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยจีวรที่เบา ก็ชื่อว่าเป็นผู้สันโดษแท้อาการของภิกษุนั้นชื่อว่ายะถาพละสันโดษ ภิกษุอีกรูปหนึ่งได้จีวรมีค่ามากผืนใดผืนหนึ่งมีจีวรเช่นผ้าไหมเป็นต้นก็คิดว่าจีวรแบบนี้สมควรแก่พระเถระผู้บวชนานจีวรนี้สมควรแก่พระเถระผู้เป็นพหูสูตจีวรนี้สมควรแก่พระเถระผู้เป็นไข้ จีวรนี้สมควรแก่พระเถระผู้มีลาภน้อยก็เลยเอาจีวรเหล่านี้ไปถวายแก่พระเถระเหล่านั้น แล้วแสวงหาผ้าที่มีชายมาจากกองหยากเยื่อเป็นต้นด้วยตนเองทำสังฆาติ หรือรับจีวรเก่าของท่านเหล่านั้นมาครองอันนี้ก็จัดว่าเป็นผู้สันโดษโดยแท้ อาการของผู้สันโดษนั้นชื่อว่ายถาสารุปะสันโดษ สันโดษตามสมควรเนี่ยนะตามสมควรใช่ไหมว่าของดีๆแบบนี้สมควรแก่ใครนะผ้าแบบนี้สมควรแก่พระเถระเป็นต้นตัวเองเนี่ยสมควรแบบเขาเรียกว่ารู้ฐานะที่เป็นจริงของตัวเองว่าตัวเองนั้นควรจะใช้ผ้าชนิดใดที่ดูแล้วเหมาะสมอันนี้เรียกว่ายถาสารุปะสันโดษ จีวรเนี่ยก็แบ่งเป็น3อย่างจีวรตามมีตามได้ข้อ1 2ตามกำลัง3ตามความเหมาะสมเนี่ยนะสารุปะก็คือตามความสมควร อันนี้อาหารบ้าง อันหนึ่งภิกษุในธรรมวินัยนี้ได้บิณฑบาตที่ปอนๆหรือประณีต เธอยังอัตภาพให้เป็นไปด้วยบิณฑบาตนั่นแหละไม่ปรารถนาบิณฑบาตอื่นถึงจะได้ก็ไม่รับ อาการของภิกษุนี้นั้นชื่อว่ายถาลาภสันโดษในบิณฑบาต ก็ฉันอาหารตามที่บิณฑบาตได้มานั่นแหละได้ยังไงก็ฉันอย่างนั้นไป ครั้นเธอเจ็บไข้บริโภคบิณฑบาตที่ปอนๆอันเป็นของแสลงตามปกติหรือแสลงต่อความเจ็บไข้ ถึงความเป็นผู้มีโรคหนักหมายความว่าป่วยน้อยเดียวอ่ะนะป่วยนิดเดียวอ่ะแต่พอฉันอาหารชนิดนั้นแล้วก็ป่วยเพิ่มป่วยเพิ่มเธอก็ถวายอาหารอันนั้นน่ะแก่ภิกษุผู้ชอบพอกัน บริโภคโภชนะอันเป็นสัปปายะจากมือของภิกษุผู้ชอบพอกันนั้นกระทำสมณธรรมก็ชื่อว่าสันโดษแท้ อาการของภิกษุนี้นั้นชื่อว่ายะถาพละสันโดษในบิณฑบาต คือตามกำลังในอาหารนะว่าตัวเองควรจะบริโภคอาหารชนิดใดที่สามารถทำให้รักษาโรคได้ ภิกษุรูปหนึ่งได้บิณฑบาตที่ประณีตเธอก็คิดว่าบิณฑบาตนี้สมควรแก่พระเถระผู้บวชนานเป็นต้นถวายอาหารอันนั้นแก่พระเถระเหมือนจีวรแล้วก็เอาอาหารอันเป็นของของพระเถระเหล่านั้นแหละมาฉัน หรือไปเที่ยวบิณฑบาตฉันด้วยตนเองแล้วก็ฉันอาหารผสมอันนี้ก็จัดว่าเป็นผู้สันโดษแท้อาการของภิกษุนี้ชื่อว่ายถาสารุปะสันโดษในบิณฑบาต ก็เอาตามสมควรนะว่าอาหารดีๆแบบนี้ก็สมควรที่จะพระเถระเป็นต้นนะท่านควรฉันเราก็ควรไปฉันอาหารอีกอย่างหนึ่งเป็นต้น เกี่ยวกับเรื่องอาหารก็แบ่งออกเป็น3อย่างใช่ไหม ตามมีตามได้ในอาหาร ตามกำลังในอาหารแล้วก็ตามสมควรเนี่ยนะว่าเรื่องอะไรสมควร เสนาสนะบ้าง ที่อยู่อาศัยนะเสนาสนะที่ถึงแก่ภิกษุ ในธรรมวินัยนี้จะเป็นที่น่าพอใจหรือไม่น่าพอใจก็ตาม โดยที่สุดกระท่อมที่มุงด้วยหญ้าก็ดีที่ลาดที่นอนด้วยหญ้า เธอย่อมยินดีด้วยเสนาสนะนั้นนั่นแหละหรือเสนาสนะอื่นที่ดีกว่าซึ่งมาถึงเข้าอีกก็ไม่รับอาการของภิกษุนี้เรียกว่ายะถาลาภสันโดษในเสนาสนะนั้น คือหมายความว่าถ้าไปที่ไหนเขาจัดที่อยู่แบบไหนให้ก็อยู่แบบนั้นแหละ ถึงเขาจัดที่อยู่อันใหม่ให้ดีกว่าเก่าก็ไม่เอาอยู่ตามที่ได้นี่แหละเขาจัดที่อยู่ตรงไหนให้อยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละ อันนี้เรียกว่ายะถาลาภสันโดษ ในเสนาสนะถ้าพระทุกรูปเป็นแบบนี้นะปัญหามันไม่ค่อยมี ที่ปัญหามันมีก็ไม่เอาอย่างนี้บอกว่าอันนั้นน่ะของใครนั่นนะเป็นต้นนะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะเจ้าหน้าที่ก็ต้องระวังให้ดีถ้าจัดไม่ถูกต้องเนี่ยเสียหายนะ เจ้าหน้าที่เสนาสนะเขามีนะแผนกจัดเสนาสนะให้สงฆ์เนี่ยจัดไม่ดีตกนรกนะ เพราะของสงฆ์ไม่ใช่ของตัวต้องจัดให้ถูกต้องเหมาะสมว่าอะไรเรื่องอะไรมันสมควรในธรรมวินัยเป็นต้นเนี่ยนะ ต่อไปก็เมื่อเธออาพาธมีร่างกายทุรพล หมายความว่าทุระแปลว่าไม่ดีนะพลก็แปลว่ากำลังทุรพลก็หมดเรี่ยวหมดแรงหมดกำลังและอ่อนแรงแก่แล้ว ได้เสนาสนะที่แสลงตามปกติหรือแสลงแก่ความป่วยไข้อยู่แล้วไม่ผาสุก เธอถวายเสนาสนะนั้นแก่ภิกษุผู้ชอบพอกันเสีย อยู่ในเสนาสนะอันเป็นสัปปายะของภิกษุผู้ชอบพอกันนั้นกระทำสมณธรรมก็จัดว่าเป็นผู้สันโดษแท้ อาการของภิกษุนี้นั้นชื่อว่ายะถาพละสันโดษในเสนาสนะ กุฏิแค่ไหนจึงจะเหมาะสมใช่ไหมกุฏิไหนอยู่แล้วป่วยกุฏิไหนอยู่แล้วไม่ป่วยป่วยแล้วอยู่แล้วหายหรือกุฏิไหนแล้วไม่ป่วยไปอยู่แล้วป่วยเป็นต้นเนี่ยเรียกว่าจะต้องรู้จักกำลังของตัวเองว่าสมควรจะอยู่กุฏิประเภทใดเนี่ยก็เลือกให้ถูก อันนี้เรียกว่ายะถาพละสันโดษเพราะจัดสัปปายะเป็น ภิกษุอีกรูปหนึ่งไม่รับเสนาสนะที่ดีแม้ที่เข้าถึงโดยคิดว่าเสนาสนะนี้ประณีตนักเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทได้กุฏิอย่างดีก็ประมาทแล้วใช่ไหม คือคำว่าประมาทนี่หมายความว่าได้กุฏิที่ดีมากก็เลยไม่บำเพ็ญสมณธรรมนะสำหรับบางท่านเป็นอย่างนั้นนะ ได้เสนาสนะอันประณีตเช่นถ้ำมณฑปกูตาคารเป็นต้นเพราะค่าที่เธอเป็นบุญมากคือบางคนมีบุญมาก ไปที่ไหนเขาก็จัดให้แต่ของดีๆเธอก็เอาของดีๆเหล่านี้แหละไปถวายพระเถระผู้บวชนานเป็นต้น เหมือนกับถวายจีวรก็ไปอยู่ในที่แห่งใดแห่งหนึ่ง อันนี้ก็จัดว่าสันโดษโดยแท้ อันนี้เรียกว่ายะถาสารุปะสันโดษสันโดษตามสมควร ว่าตัวเองเนี่ยเป็นพระภิกษุบวชใหม่สมควรจะอยู่แค่ไหนอะไรที่สมควรแก่พระเถระเป็นต้นก็ถวายไปตามนั้นไป เกี่ยวกับที่อยู่อาศัยก็แบ่งว่าตามมีตามได้ตามกำลังและตามสมควรก็ดูเอาว่าเหมาะกับอะไร คือตรงนี้เนี่ยนะธรรมะเนี่ยท่านก็บอกไว้กว้างๆใช่ไหม การแสดงไว้กว้างๆอย่างนี้จะได้รู้ว่าอะไรเป็นสัปปายะไม่เป็นสัปปายะถ้าไปล็อกว่าจะต้องตามมีตามได้เท่านั้นนะ ไปได้ของที่มันใกล้ต่อความตายล่ะ พออยู่แล้วก็ป่วยป่วยไม่หายสักทีหนึ่งมันจะไปดียังไงเพราะมันไม่เป็นสัปปายะ เพราะสัปปายะเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในคุณธรรมที่จะให้บรรลุ ถ้าไม่ได้สัปปายะไม่ได้บรรลุเพราะฉะนั้นจึงหาทางออกว่า เพื่อสัปปายะด้วยนะแต่ขณะเดียวกันก็ไม่ใช่ว่าหาแต่สัปปายะอย่างเดียวโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรเนี่ยนะ เพราะบางคนเนี่ยหาแต่ที่สัปปายะโดยที่ไม่รู้จักกรรมฐาน ก็เลยหาแต่ที่ดีๆนั้นชั่วชีวิตหนึ่งบวชเข้ามาหาแต่ที่อยู่พอหาจบเนี่ยนะสร้างที่อยู่เสร็จตายพอดี